โอ้โหมดแดงครับผม ไข่มดแดงครับ
เชลงเชลง
โอ้เฮ็ดแบบนี้แม่บ่ตายครับดีครับเนี่ยเดี๋ยวไว้แง่ปีหน้าครับผม
เนี่ยข้างนั้นครับ
โอ้
เนี่ยไปนะหมดแดง
ไข่มดแดงครับผม นะครับ
สาวมีอันออก
เอ้ยหมดไหม สวัสดีครับผมวันนี้สิพามาเด่นของสูงครับมื่อนี้ แง่ไข่มดแดงครับผม กับทีมงานครับเบาทด มาเร็วๆหมดกัด เขียนหังไป นี่ครับพูดหนึ่งครับมาน้ำกันทีมงานครับผม มากับบักน้อยๆเนี่ยครับ นี่ครับหางหมด ยังสูงครับผม ไปเบิ้งการแย่กันเลยครับผม เบาโทษครับผมแย่มดแดง โอ้อยู่สุดยอดเลยครับพี่น้อง มีใครบ่น้อย
วันนี้ไป
ไม่ย้อนแสงพอดีเลย ทั้งแง่ทั้งกัดนะครับผม บกม่วงครับต้นบกม่วงครับกำลังเป็นหน่วยนะ โอ้ไข่เฮียไข่เฮีย ไข่มดแดงมันเฮียออกกระตา เอา เอามัดพอดี ครับผมเบิ้งมดแดงครับผมโอ้
เอาเอาที่กันเอาเงี้ยนี่กัน
ทั้ง เต็มเลยครับผม
ให้มันตั้ม เนี่ยเนี่ยไม่เกี่ยวกัน ตั้มตั้ม
มัดไหมมัดไหมกัน
ให้มันตั้ม
นี่ครับผมไข่มดแดง สุดยอดเลยครับผม คือบดแนวมาใส่น้ำวะ ทีมงานลูกอีสานนะครับผมหากินของสูงครับมื่อนี้ ไข่มดแดงครับผม โอเทกันบอลสิบ่เฮียบ่
เนี่ยตั้มตั้มไม่กัน
คือบ่อวยไล่กระตาดีๆ
ไม่เงี้ยว
แง่มดแดงครับหลังบ้านครับผม อันนี้อยู่ต้นลำไย บ่มัดอีกหลายหนึ่งเลย ใหญ่เลยครับผมซ้ำกับตานี่แหละครั้งหนึ่ง ครับผม หางมดแดง โอ้หางใหญ่เลยครับผม โอ้ โอ้ไข่เหี้ยไข่เหี้ยค่อยๆค่อยๆ
ไปไปไปกัน ถอดไม้ออกมาอีก ถอดไม้ออกมา เออละ เจ้า
ครับไข่ตกปุกเปียกปุกเปียกเลยครับผม
ไปมันไกลๆต้นไหม หนังตกกันแบบเขา
ครับผม ไข่ยังตกอยู่วะเนี่ยปูวะเนาะ ไม่ได้ผ่าปูนะครับ
เออน่ะแล้ว
โอ้โหสวยมากเลยครับผม
แตกละ แตกละว้าวว้าวแตกละ
อีกอีกอีก
เอา เอาละ
ไข่เหี้ย
แตกแล้วแตกแล้ว ต้นเงินเนี่ย
อาจมืดจังน้อยนะครับผม เพราะเป็นโฮมนะครับ ดอกลำไยครับผม นี่ไข่มดแดงครับ ทดเดี๋ยวจอดกัน เอายามมันแจ้งให้ไทยในกระตากันแหม ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำตัว เอาพาพี่น้องเบิ่งไข่มดแดงครับผม โอ้ยคักแน่อีพอ อืมคักคักคักครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกครั้งนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
มากิน ไข่มดแดงกันนะครับผม
เดี๋ยวต้นมันต่ำๆอยู่มัน
ไข่มดแดงครับ โอ้โหมดแดงครับผม ไข่มดแดงครับ
เดี๋ยวลงเดี๋ยว
โอ้เฮ็ดแบบนี้แม่บ่ตายครับดีครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้แง่ปีหน้าครับผม
เนี่ยข้างนั้นครับ
โอ้
เนี่ยไปนะหมดแดง
ไข่มดแดงครับผม นะครับ
เช้ามีอันออก